คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเครือข่ายภาคเอกชน จัดงานแถลงข่าวโครงการ Envi Mission ภารกิจรักสิ่งแวดล้อมปีที่ 3 ภายใต้แนวคิด Make It Balance มั่นคงรอบด้าน อาหาร-น้ำ-พลังงาน เพื่อให้เกิดการส่งเสริมความร่วมมือขับเคลื่อนสังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา จัดประกวดการแข่งขันแนวคิดริเริ่ม และการดำเนินงานด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม ในมิติที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างกัน ศาสตราจารย์ดร.สุพจน์ เตชวรศิลป์สกุล คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่า ประเด็นเรื่องของอาหารน้ำพลังงาน ถือเป็นพลังสามประสานที่ต้องมองไปในภาพเดียวกันทั้งหมด ซึ่งมีผลต่อคุณภาพชีวิตของมนุษย์ทุกคน โครงการนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เกิดการบ่มเพาะความคิด เพื่อการอนุรักษ์ แม้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เล็กน้อย แต่ก็สามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อไปได้ในอนาคต ส่วนศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์เพียรมนกุล รองคณบดีด้านยุทธศาสตร์นวัตกรรมและความยั่งยืน คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่า เรื่องของความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมสามารถช่วยได้ ทั้งเรื่องของความยั่งยืนคุณภาพชีวิตในระยะยาว การแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง รวมถึงสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจจากนวัตกรรม โครงการนี้จึงถือเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เยาวชนได้ตระหนักและเรียนรู้เพื่อให้เกิดความยั่งยืน
เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันมี nexus ในตัวมันอยู่เสมออยู่แล้ว เวลาเราจัดการเรื่องน้ำเรามองน้ำอย่างเดียวไม่ได้ ปีแรก ปี 2 เราจัดการขยะ เราก็มองเรื่องขยะอย่างเดียวไม่ได้ แต่ว่า ในปีที่3เนี่ยเรื่องราวมันจะใหญ่มากขึ้น และมันมีความซับซ้อนมากขึ้น เรียกง่าย ๆว่าเราก็มองว่าทางฝั่งพวกเราเนี่ยในทีมที่จากคณะวิศวะจุฬาและทีม งานที่มาร่วมกันเนี่ยเราเข้าใจในกระบวนการที่เราเคยทำมา และเราพร้อมสำหรับเรื่องที่มันซับซ้อนมากขึ้น ทางฝั่งเราเราพร้อม ประเด็นที่ 2 ก็คือเราอยากจะถ่ายทอดและส่งต่อมุมมองที่มันท้าทายมากขึ้นเรื่องนี้ นะครับการมองภาพใหญ่ที่เชื่อมโยงอันนี้ไปสู่ชุมชน ไปสู่น้องๆคนรุ่นใหม่มากขึ้น เราเชื่อมั่น ว่าน้องๆคนรุ่นใหม่ในประเทศไทยของเราเนี่ยจริงๆเขาพร้อมที่จะเข้าใจเรื่องซับซ้อนพวกนี้ และถ้าเขาเข้าใจ เขาจะทำให้ประเทศของเราเนี่ยลดความขัดแย้งในเรื่องราวพวกนี้ได้
ศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์กล่าวด้วยว่า ส่วนตัวคาดหวังว่าจะสามารถสร้างแนวคิดใหม่ๆ สร้างการสื่อสารที่ดีในชุมชนได้มากขึ้น ทำให้เกิดการต่อยอดในการสร้างความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน และนำมาสู่การสร้างความสามัคคีจากการหารือร่วมกันในอนาคต
ดังนั้นเราก็มองว่าในปีที่3เนี่ย นั่นคือ basic ที่นะครับที่แบบเอ้ยเราเคยทำได้เรามั่นใจว่าส่วนนั้นได้ แต่ว่าในปีนี้ เราท้าทายด้วยโจทย์ที่ใหญ่ขึ้น ความเชื่อมโยงที่เยอะมากขึ้น ก็มองว่าเรื่องราวตัวนี้นะครับถ้าน้องๆ คุณครูผู้นำชุมชนที่เข้ามาร่วมโครงการกับเราเนี่ย เขาจะไปสามารถ พูดคุยกันเอง ต่อยอดบางที่อาจจะมีคอนฟ lict นี้มีปัญหาความขัดแย้งเรื่องนี้อยู่แล้ว เขาอาจจะเอาเด็กๆของเราเนี่ยไปเป็นตัวกลางในการพูดคุย เพราะเด็กๆมีความน่ารัก และเข้าใจว่าเอ้ยที่คอนฟ lict กันอยู่ที่ขัดแย้งกันอยู่จริงๆเนี่ย มันแก้ไขได้นะทำเปิดเวทีให้ทุกคนมาทำความเข้าอกเข้าใจระหว่างน้ำพลังงานอาหาร
ทั้งนี้นักเรียนที่สนใจเข้าร่วมโครงการ Envi Mission สามารถติดตามรายละเอียดขั้นตอนการรับสมัคร รวมถึงดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ของสถานีวิทยุจุฬา www.curadio.chula.ac.th อรพันธ์เปี่ยมชูชาติถ่ายภาพ นันทพงษ์ม่วงพิน ทีมข่าว Chula Radio Plus รายงานครับ